สวัสดีค่ะ เจนแคทนิดพีเจ พบกับช่วงบอกกล่าวข่าวสั้นกันนะคะ พี่โคนามิใจดี แจก 5,000 eFootball Point ฉลองรับตรุษจีนค่ะ ขั้นตอนการรับ กดไปที่รูปนี้เลยค่ะ แล้วก็กดไปที่เครื่องหมาย question mark นะคะ จากนั้นก็กดไปที่ To eFootball Point ตัวหนังสือสีน้ำเงินด้านล่างนะคะ ตัวเกมจะเด้งไปที่เว็บไซต์โคนามิ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่าง กดล็อกอิน ใส่โคนามิ ID และรหัสผ่านให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นให้มาติ๊กรูปภาพ ความหมายของเขาก็คือ รูปภาพไหนที่เหมือนรูปภาพตัวอย่าง กดติ๊กรูปภาพนั้นเลยค่ะ แล้วก็กดล็อกอิน เลื่อนลงมาข้างล่าง กดคำว่า Earn Point นะคะ เรียบร้อยค่ะ แค่นี้ก็รับ 5,000 eFootball Point ไปฟรีๆแล้วนะคะ อย่าลืมกดล็อกเอาท์ออกจากหน้าเว็บไซต์ด้วยนะคะ 5,000 eFootball Point จะเข้าในตัวเกมของเราอัตโนมัติเลยค่ะ ไม่มีได้รับในช่องจดหมายนะคะสำหรับคลิปนี้เจนก็มาบอกกล่าวข่าวสั้นสาระสำคัญเพียงเท่านี้นะคะ หากเพื่อนๆชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแคทนิดด้วยนะคะ บ๊ายบาย